สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคินฐิติ TK นะคะ ก็วันนี้นะคะคินฐิติเนี่ยจะมารีวิวเป็นตลับเหรียญแมงกะบี้หลวงพ่อเดิม 2470 นั่นเองนะคะ ก็เรียกได้ว่าใบนี้เนี่ยเป็น rare item สุดๆนะคะ เพราะว่าเป็นตลับเนี่ยของร้านที่เรียกว่าเป็นร้านชื่อดังนะคะ หลายท่านอาจจะเห็นแล้วนะคะ เพราะว่ามีตอกอยู่ตรงนี้นั่นเองนะคะ นั่นคือของร้านเท้งปกเกล้านะคะ ตอกอยู่ตรงนี้นะคะ ว่าทอจุดปกเกล้านะคะ ก็ เป็นตัวตอกที่พอหลายๆท่านเห็นเนี่ยก็จะชอบนะคะ เพราะว่าหลายท่านอาจจะชอบสะสมตลับร้านดัง อย่างเช่นร้านเท้งปกเกล้าร้านรัตนโกสินทร์ร้านศักดิ์สินร้านศักดาร้านพรประภา หรือร้านอื่นๆอีกมากมายนะคะ ที่ไม่ได้พูดถึงนะคะ ก็อย่างใบนี้เนี่ยคือเป็นตลับเหรียญแมงกะบี้ที่เข้าทรงเป๊ะๆเลยนะคะ ก็ตลับเหรียญเนี่ยลักษณะรูปทรงของเหรียญเนี่ยเขาจะเป็นหยักๆแบบนี้เลยนะคะ ก็ตัดมาเข้าทรงแบบปิดหลังแบบนี้สวยงามมากนะคะ แล้วก็เป็นหัวเต่านะคะ ด้านบน เดี๋ยวเรามาชม detail ของตลับกันเลยดีกว่านะคะ ก็ด้านบนเป็นทรงหัวเต่าแบบนี้เนาะ งานเท้งปกเกล้าเนี่ยไม่ต้องเรียกว่าพูดเยอะเลยนะคะ ทุกท่านทราบดีอยู่แล้ว เพราะแค่เอ่ยชื่อก็ทุกคนอ๋อ งานดีนะคะ งานของร้านเขา เดี๋ยว นี่ค่ะ การแกะลายต่างๆ เอ่ยอะไรเอ่ยนะคะ แล้วใบนี้เนี่ยด้านหลังแอบบอกเลยนะคะ ว่าเป็นลายที่ว่ายูนิคของเขาสุดๆนะคะ นี่ คือท่านไหนมีตลับมีเหรียญแมงกะบี้นะคะแล้วก็ตามหาตลับอยู่เนี่ย ใบนี้บอกเลยว่าเป็นเนื้อคู่ค่ะ เพราะใส่ได้เป๊ะมาก แล้วด้านเป็นหยักๆครบเข้าทรงเป๊ะสวยนะคะ แล้วก็ด้านข้างนะคะ ก็แกะลายเป็นกระหนกแบบนี้นะคะ เป็นโอ้โหเส้นยาวอย่างนี้เลยนะคะ ยาวทั้งใบเชื่อมต่อกันทั้งใบเลยนะคะเนี่ย นี่โอ้โหเล่นลายเดียวกันทั้งใบไปเลยแบบไม่สะดุด นะคะ เดี๋ยวมาชมกันเลยดีกว่านะคะ แล้วงานแบบนี้นะคะ งานที่เป็นเหมือนแบบมีหยักเยอะๆอย่างเงี้ยเนี่ย คือการที่ทำเวลาขึ้นรูปตลับที่เป็นหยักเยอะๆอย่างเงี้ย จะค่อนข้างยากนะคะ เคยคุยกับช่างนะคะ เพราะว่ามันจะมีหยักเยอะการทำให้สนิทมากๆเนี่ยยากมาก แล้วน้ำหนักของตลับเนี่ยก็ต้องเยอะไปด้วยนะคะ เพราะว่าจะได้ทำงานให้มันแน่นๆหนาๆเนาะ แล้วงานทองเขาเนี่ยดีเยี่ยมนะคะ แล้วก็เป็นลายกระหนกแกะลายกระหนกแบบยาวแบบนี้เลยนะคะ ไม่สะดุด เดี๋ยวคิดรีวิวแบบยาวๆไปเลยดีกว่านะคะ นี่ ไม่เรียกว่าสมชื่อเท้งปกเกล้านะคะ ไม่สะดุดนี่ต่อเนื่องกัน ต่อเนื่องไปอีกด้านหนึ่งแล้วนะคะ ใบนี้ ไปอีกด้าน สวยอะ texture ของตลับเนี่ย มันแบบมันดี <laughs> มันดีมากนะคะ เวลาจับทองอะไรเอ่ย ลายกระหนกก็เป็นลายแบบนี้นะคะ แล้วความ detail ของเขานะคะ ขอบข้างเขาก็แบบเล่นเป็นเส้นเล็กๆ เส้นปะปะปะเล็กๆเล็กๆต่อกันอย่างนี้นะคะ คือทุก detail นะคะ แล้วห่วงนะคะ ห่วงก็คือยังอยู่ดีสภาพดีอยู่เลยนะคะ ก็ถ้าสมมติซื้อใบนี้ไปก็ง่ายๆว่าประหยัดค่าแรงค่าซีหลายบาทเลยนะคะ แล้วก็เวลาอีกด้วยนะคะ ห่วงดีทั้งสองฝั่งนะคะ เพราะเป็นร้านเท้งปกเกล้าเนี่ยเราก็อาจจะค่อนข้างนานด้วยนะคะ จากที่ได้ยินจากลูกค้าหลายท่านนะคะ ก็เวลาเจอตลับมือสองเนี่ยก็ต้องซื้อเก็บไว้ นะคะ แล้วด้านหลังนะคะ อย่างที่บอกว่าเป็นลายยูนิคของเขาเลย นั่นก็คือลายพระพิฆเนศนั่นเองนะคะ ก็ เรียกได้ว่าหลายท่านอาจจะนึกถึงนะคะ เวลาที่ พอพูดถึงร้านเท้งปกเกล้าก็จะนึกถึงลายนี้เป็นประจำนะคะ เดี๋ยวมาชมกันเลยดีกว่า detail เขาแบบแน่นหนามาก เส้นสวยมากอะเส้นเหมือนแบบไม่เบี้ยวนี่คืองานมือที่ สุดยอด เห็นทีไรแล้วชอบมาก ชอบมากๆนะคะ นี่นะคะ เราให้เห็นทุก detail เลย นี่คือข้อดีของการที่เรามาทำเป็นวิดีโอแบบนี้นะคะ ก็คือจะได้ให้ลูกค้าเห็นทุก detail ไป คืออันนี้ไม่ใช่แค่ว่าเราจะมาให้แบบเหมือนขายตลับอะไรอย่างนี้นะคะ คือหนูอยากแบบ เหมือนรีวิวตลับด้วยนะคะ ไปด้วยนะคะ จะได้รู้ว่าแบบ สมมติท่านไหนอยากสั่งทำตลับอย่างนี้ จะได้เอาไปเป็นแบบได้อะไรอย่างนี้นะคะ เพราะบางทีตลับเนี่ย ก็เหมือนกันเหมือนรีวิวพระไปด้วยนะคะ เพราะว่า พระแต่ละพระองค์เนี่ยแต่ละรุ่นก็มีรูปทรงที่แตกต่างกันนะคะ ก็จะมีตลับที่แตกต่างกันไปเนาะ นี่สวยงามมาก ชื่อ สวยจริงๆ ดูไกลๆนะคะ ดูไกลๆก็สวย สุดยอด อวยไม่หยุดเลย <laughs> เป็นร้านในดวงใจนะคะ ชอบงานฝีมือนะคะ ก็เลยแบบอยากอัดวิดีโอเก็บไว้ เพราะว่านานๆที่เราอาจจะเจอทีอะไรอย่างนี้นะคะ ก็สวยงาม นี่ นะคะ ก็ใบนี้นะคะ อย่างที่บอกนะคะ ก็จะค่อนข้างหนักหน่อย ก็จะหนัก 23.11 กรัมเลยนะคะ ทีเดียว แล้วหน้าจอนะคะ แล้วการที่เขาเป็นหยักอย่างนี้ตามรูปทรงของเหรียญนะคะ เดี๋ยวจะวัดหน้าจอเผื่อไว้นะคะ เผื่อท่านไหนอยากทราบขนาดนะคะ หรือว่าจะไปใส่รุ่นอื่นก็ได้นะคะ ที่ขนาดใกล้เคียงเนาะ หน้าจอนะคะ ตรงกลางนะ จะอยู่ที่ ชึบ 2.7 เซนนั่นเองนะคะ ความกว้างเนาะแล้วก็ความสูงนะคะ ก็จะอยู่ที่ 3.3 เซนนะคะ 3.3 เซนเอ้ยเดี๋ยวก่อน 3.4 เซนค่ะ 3.4 เซนนะคะ ความสูงของหน้าจอนะคะ ก็ใบนี้ถือว่าเป็นอีกตลับรุ่นหนึ่งที่ค่อนข้างแรนะคะ หายากนะคะ ตลับเหรียญแมงกะบี้หลวงพ่อเดิมปี 2470 นะคะ ก็ตอกเป็นงานร้านเท้งปกเกล้านั่นเองนะคะ ก็ท่านไหนสนใจสอบถามเพิ่มเติมได้นะคะ ขอรูปภาพเพิ่มเติมได้ทุกมุมเลยนะคะ คินฐิติเนี่ยยินดีมากๆเลยนะคะ ก็สอบถามเพิ่มเติมได้ทางช่องทางการติดต่อที่ขึ้นอยู่ณที่นี้ได้เลยนะคะ หรือว่าตามหาตลับทองกรอบทองสำหรับพระรุ่นไหนนะคะ หรืออยากสั่งทำตลับทองกรอบทองมือหนึ่งนะคะ ก็ทักไลน์ @TK666 นะคะ หรือเพจ Facebook ร้านตลับทองฐิตินะคะ หรือด่วนโทร 089-986-6685 นะคะ ก็ร้านเนี่ยจะอยู่ชั้น 3 ห้างพันทิพย์งามวงวานนะคะ เผื่อท่านไหนอยากมาเยี่ยมชมร้านก็ยินดีมากๆเลยนะคะ ร้านจะเปิดทุกวันเลยตั้งแต่จันทร์ถึงอาทิตย์เวลา 11 โมงเป็นต้นไปนะคะ นี่ คือครบจบในที่เดียวนะคะ ท่านไหนอยากเอาตลับทองมาเทิร์นใบเก่าแลกใบใหม่ก็ได้เช่นกันนะคะ โอ้ครบ นะคะ นี่ ชึบชึบชึบ เดี๋ยวปิดท้าย โอ้ย เผลอซูม เห็น detail ชัดกว่าเดิม <laughs> นี่นะคะ ปิดท้ายด้วยลายด้านหลังนะคะ ก็วันนี้นะคะ คินฐิติขอตัวลาไปก่อนนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ยังไง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้คินฐิติ TK ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ